สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้ามารับฟังรับชมนะครับผมกับครอบครัวสีดอทองคูณนะครับผม
อา เจ้าตัวเอง
ก็วันนี้นะครับผมก็
ตัวมีที่โตได้นอนเกิดมามือโล
พาน้องขวัญนะครับผมมาใส่บาตรยามเช้าๆนะครับผมกับคุณแม่สีนวลนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็รอพระนะครับผมเดินมาบิณฑบาตหน้าบ้านนะครับผมกับคุณแม่สีนวลนะครับผม ตอนนี้น้องขวัญก็ยังรอนะครับผมอาบน้ำนะครับผม รอเลยนะครับผม
ก็เราไปพิจารณา
เดี๋ยวเรามองดูจุบละทุ นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเดินมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้น้องสาวนะครับผมเป็นคนถือกล้องให้นะครับผมนาง นะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมคุณแม่คุณพี่ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ยามเช้าๆนะครับผม มาใส่บาตรด้วยกันนะครับผม ครับ นะครับมา มาแล้วมา มา เงิน
ตุดาสดิ
เอา แล้วกูไปไหนวะนาง กูไปไหนวะ
กูทางนี้ข้างนี้นี่
กูไปไหนวะ
โอ้ย
โอ้ฮะ
อยู่ข้างหน้ากับพระนะ
นี่ข้างๆนี่ดิ เออครับ เดินมา น้อย เอา ครับผมโอ้ย อะ ดี ครับผม จะให้น้องขวัญของเรานะครับ เอาโอ้ย
แล้วตัวไล่จับอยู่ราชบุรี
โอเค
โมเมนต์ลงพี่อยู่พูดแล้วอยู่ พูดแล้ว ดูแล้วลงสางไงคุณตี
เราสามไง
ครับโอ้ย
ไล่จับอยู่ราชบุรี
โอ้ย สวัสดีครับด้วยครับผม มาพักนี่ครับ ครับบนสูง บนนะบนสูง เอ้ย ซ้ายเลยซ้ายครับผมครับเลยครับผม บนสูงบน เอ้ย เอ็มบน เอ็มบน คนนี้นี่บุ
อืมกับข้าว
เฮ้ยมา
แม่
สูงบนสูง
อ๋อ
ครับผมมาลง มาลง มาลง
จริง
มาลง มาลง ครับผม ลง
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา ภิวาทะนะสีลิสนิจจัง
นะสีลิสเนจังพุทธาปจายโนจตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพระลัง
คุณสูงบนสวัสดีครับคุณสูง ครับผมบนมา ครับผม วันนี้ก็ พาน้องขวัญนะครับผมใส่บาตรยามเช้าๆนะครับสวัสดีครับคุณแม่กันเลยบนสูงสวัสดีครับบนสูงครับผมครับบนเลยครับผมเสียเลยครับ นะครับผมไหนๆเลยใส่หัวหน่อยบนสูงบน ใส่หัวเลยใส่หัวมา บนสูงนะใส่หัวหน่อยสูงบน ดูละใส่หัวหน่อยใส่หัว บนสูงบนสูงเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นบนสูง <laughs> นะครับผม ครับผมก็ไลน์นี้นะครับผมก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับผมเนี่ย